คุณผู้ชมคะได้ยินกันมานานค่ะสำหรับอาชีพหมอลำที่เขาว่ากันว่าหาค่ำกินเช้า หรือจะหาเช้ากินค่ำนะคะ วันนี้นะคะดิฉันมาเป็นหมอลำสาวสักวันหนึ่งนะคะเป็นหมอลำสาวสุดสวยบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าอาชีพหมอลำมันยากง่ายยังไงนะคะ แล้วก็หมอลำสมัยนี้เนี่ยเขาจะแบบเด้งดึงเด้งดึงหรือเปล่าเราอยู่กับตัวแม่ด้วยเดี๋ยวไปคุยกันค่ะ ตอนนี้ดิฉันขอแต่งตัวก่อนนะคะ สวยนะ
ได้ค่ะ
สวยนะคะคุณแม่ แต่ว่าซิปข้างหลังซิปไม่ได้ค่ะ
ขึ้นหน้าขึ้นผมตั้งแต่หัวค่ำแสดงจริงก็นุ่นเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแต่เพราะนี้เป็นการซ้อมวงครั้งแรกของเกรียงไกรอีสานศิลป์ในฤดูกาลพักหมอลำช่วงเดือนมิถุนายนของทุกปีก็ถือเป็นการประเดิมรับงานในช่วงที่หมอลำคณะอื่นพักผ่อนอยู่แต่งานที่รับไว้ก็ต้องดูถึงความเหมาะสมทั้งขนาดและรูปแบบงานเพราะอยู่ในช่วงทดลองก่อนเอาจริงหลังจากนี้ แม้จะเป็นหมอลำคณะใหม่แต่ในทีมก็รวบรวมนักแสดงมากประสบการณ์ที่อายุงานบางคนก็มากกว่า 20 ปี อย่างแม่บัวตูมสันติศรีวิเศษคนนี้เป็นหมอลำเกือบ 30 ปีแล้วนะคะแน่นอนว่าอาชีพนี้ทำเงินสร้างรายได้เลี้ยงดูครอบครัวมาตั้งแต่แรกแต่ก็มีเสียงวิจารณ์มาตลอดว่าหมอลำเป็นอาชีพเต้นกินรำกิน confirm อีกเสียงจากแม่เล็กนิลวรรณที่ทำงานเป็นหมอลำมาตลอด 20 ปีที่เคยโดนดูถูกสายอาชีพแต่เธอก็รักการเป็นหมอลำโดยแม่เล็กบอกว่าจะมีสักกี่อาชีพบนโลกนี้ที่สร้างรอยยิ้มให้ความสุขและความสนุกแก่คนดู
คนอื่นเขาจะแบบว่าจะมองว่าเราต้อยต่ำหรือยังไงแต่ว่าแม่คิดว่าหมอลำของเรา เราน่าจะแบบรักษาไว้เนาะรักษาเพราะว่ามันเป็น ขนบธรรมเนียมประเพณีที่เราต้องสืบให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูกันเนาะค่ะเนาะมันเป็นอาชีพแหละค่ะแม่ก็รักในตรงนี้ด้วยค่ะ
ด้วยเราเป็นคนอีสานซึ่งเห็นวัฒนธรรมหมอลำมาตั้งแต่เด็กแล้วเกิดความชอบ แต่ไม่คิดว่า วันนี้จะได้มาอยู่จุดนี้ เป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็ วันหนึ่งมีโอกาสได้มาร่ำเรียนเรื่องหมอลำ มันก็เลยกลายเป็นความรัก แล้วก็ประกอบอาชีพนี้มาโดยตลอด นะคะ
เลี้ยงถือว่าเป็นอาชีพเลี้ยงชีวิต
เลี้ยงครอบครัวเลยค่ะ ยิ่งแม่เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะคะรายได้หลักก็มาจากตรงนี้เลย นะคะ
มากสุดเคยได้กี่วันได้กี่บาทต่อวันคะ
เป็นมาลัยอย่างเงี้ยได้เป็นหมื่นก็ได้ค่ะสำหรับกลุ่มตลกนะซึ่งเป็น ถ้าเปรียบไปแล้วคือเป็นกลุ่ม ล่างสุดที่จะได้ทิปได้มาลัย
ได้เงินมาเยอะก็ส่งให้ครอบครัวเยอะ ความสุขที่ต้องแลกกับระยะทางให้เงินดูแลคนที่บ้าน แต่สำหรับพี่น้ำเพชรอุทุมพร หมอลำสาวที่ยึดอาชีพนี้ 20 ปี ก็มองว่าคุ้มค่า เพราะสิ่งสำคัญมากกว่าตัวเงินที่ได้คือพี่น้ำเพชรได้ทำในสิ่งที่ชอบ และครอบครัวกินอิ่มทุกมื้อ แม้จะมีเรื่องของเวลาที่จัดการไม่ได้ แต่ก็ไม่เกินความสามารถในการรับมือค่ะ
เวลาด้วยเวลาปกติหมอลำมันก็นอนไม่เป็นเวลาอยู่แล้วนะคะก็จะแสดง ตั้งแต่3 ทุ่ม จนถึง7 โมงเช้าบางงานแต่ถ้างานไหนโชคดีหน่อยก็อาจจะแสดงถึงตี 2ตี 3อะไรเงี้ยก็มีเวลาพักผ่อนขึ้นแต่ในส่วนของการเดินทาง บางพื้นที่ระยะทางอาจจะไกลบ้างอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะลดเวลาที่พักผ่อนลงอย่างเงี้ยค่ะใช่
ถ้าได้เดินทางไกลๆก็ได้นอนบนรถ
ใช่ใช่ค่ะแต่บางทีกว่าจะไปถึงสถานที่มันก็ต้องไปดูว่าที่เราจะนอนจะหลับจะนอนจะเป็นยังไงแล้วก็ต้องรีบตื่นขึ้นมาเตรียมตัวเพื่อจะไปแสดงต่อ
ในยุคที่คณะหมอลำมีเยอะ การแข่งขันก็มากขึ้นค่ะ ทำให้เกิดการแย่งชิงพื้นที่ เพื่อให้คณะของตัวเองมีตัวตน เรื่องนี้โบลิ่งโชว์ครูสอนเต้นแชมป์ชิงช้าสวรรค์ 5 ปีบอกว่า วงการหมอลำการแข่งขันดุเดือดมาก แต่เป็นสิ่งที่ดีต่อผู้ชมนะคะ เพราะทุกคณะจะยิ่ง create ความแปลกใหม่ให้แตกต่างจากคณะอื่น ซึ่งถือเป็นกำไรของคนดูค่ะ
ตอนนี้บอกว่ามันไปไกลมัน run ในทุกวงการที่มันไปไกลแล้วแต่ถ้าพูดถึงวงการหมอลำเนี่ยตอนนี้มันขยับแบบก้าวกระโดดมันไม่ได้ว่าค่อยๆเถิบค่อยๆเถิบบางทีเนี่ยปีนี้อีกปีหนึ่งมาตรฐานมันสูงขึ้นเรื่อยๆมันไม่มี drop ลงเลยจริงๆแล้วอะมุมเนี้ยมันไม่ใช่มุมลบนะมันเป็นมุมดีคนที่ได้คือคนดูเพราะว่าทุกคนแข่งขันกันผู้ชมก็จะได้เสพอะไรที่มันปังๆดีๆเนี่ยนี่แหละคือจุดที่เรา เวลาเรารันวงการเมื่อไหร่อ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยทุกที
แม้จะพัฒนาแบบก้าวกระโดดแค่ไหน การรักษาแบบแผนของหมอลำไว้ยังเป็นสิ่งสำคัญค่ะ โดยหัวหน้าคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์เผยว่า ตอนนี้ได้เปิดหลักสูตรการเรียนการสอนหมอลำ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน จังหวัดขอนแก่น โดยปีนี้เป็นปีแรกที่เปิดหลักสูตรนี้ และมีนักเรียนมาสมัครเรียนหลักสูตรหมอลำมากกว่า 200 คน การจัดการเรียนการสอนวิชาชีพหมอลำนี้ ก็เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาอีสาน พร้อมส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังได้ต่อยอด ให้เข้ากับยุคสมัยต่อไป อาสุรีมามะ ThaiPBS รายงาน
เดี๋ยวเจนนับนะ 1 2 3